ขอแนะนำ Baby My 2 in 1 ซักพร้อมปรับในสูตร สงสัยลูกคุณแม่จะตื่นแล้วนะคะ แหม อารมณ์ดีเชียว งั้นให้คุณแม่ไปทำงานต่อนะคะ เขาทำอะไรของเขาน่ะ เพราะแม่หมีเขารู้ว่า ความนุ่มสบายคือสิ่งที่ลูกชอบ แม่หมีจึงวางใจ Baby My 2 in 1 ซักพร้อมปรับ หอม นุ่ม ฟูกว่าในสูตรเดียว แต่เดี๋ยว มีน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย ไม่กลัวผิวลูกระคายเคืองหรอ อ๋อ เพราะปรับผ้านุ่มด้วย Natural Polymer สารสกัดธรรมชาติ ผ้าของลูกเลยสะอาด สัมผัสนุ่ม Baby My 2 in 1 ซักพร้อมปรับในสูตรเดียว